My dream came true because
นำ 4EVE
ยังไม่รู้
นั่นก็คือ
ฉันไม่ว่าเป็นยังไง
น้องอาร์ม ตาอม น้องไม้ เฮเลน่ น้องฝ้าย น้องจอริน น้องพันช์ และนี่คือโฉมหน้า 4EVE เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของเมืองไทย แสดงความยินดีด้วย ปรบมือหน่อยครับ
ແຮນນາກໍຮູ້ສຶກດີໃຈແຮງທີ່ໄດ້ເປັນໜຶ່ງຄົນທີ່ຖືກເລືອກເນາະ ກໍຂອບໃຈກຳມະການທຸກຄົນທີ່ເຫັນໃນຄວາມຕັ້ງໃຈ ແລະກໍຄວາມພະຍາຍາມຂອງນ້າ ແລະກະຂາດບໍ່ໄດ້ເລີຍ ຂອບໃຈໝູ່ໆທຸກຄົນເນາະທີ່ຊ່ວຍເຫຼືອແຮນນາມາຕະຫຼອດ ເພາະວ່າແຮນນາຄືຊິບໍ່ມີຈຸດນີ້ ຖ້າເຂົາເຈົ້າບໍ່ຊ່ວຍແຮນນາ. ກໍຂອບໃຈທຸກຄົນອີ່ຫຼີເລີຍ ຂອບໃຈ.
ขอบคุณทุกคน ขอบคุณโลกใบนี้นะคะ ที่ทำให้มีรายการนี้เกิดขึ้นนะ
ฝากเอ็นดูแล้วก็ติดตามผลงานพวกเราด้วยนะคะ
ทุกสิ่งที่ฉันสัญญา Baby I promise ให้วันนี้เป็นวันแรก
วง 4EVE จากค่าย XOXO Entertainment ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เธอทำให้ฉันคู่ควรกับรักของเธอ จะแค่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะเธอ I live my every day for you.